มีเรื่องนี้มาฝากนิดนึงนะคะ อยากให้แจ็คดูเป็นตัวอย่างไว้
นี่สำหรับแจ็คเลยเรื่องนี้ต้องแจ็คเท่านั้น
ใช่ ต้องแจ็คเท่านั้น
ครับผม
เรามีมีเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นเป็นเซเลบ
เออ
เซเลบของบราซิลชื่อว่า
เออ
เออ
อ่า
โบลิงญ่านะคะ
เอ อนี่ไง
นี่โบลิงญ่
เซเลบ
สุนัข
า ใช่
สุนัขเรากำลังเอาสุนัขมาให้คุณดู
สุนัขน้องหมาตัวนี้ใช่ต้องบอกว่าเติบโตมาเนี่ยในปั๊มน้ำมันในชนบท
ครับ
แล้วทุกคนก็โยนอาหารให้ตลอดเวลาจืนสุนัขตัวนี้น้ำหนัก
อ ม
สี่สิบสี่ กิโลกรัม
อ๋อ
อืม
และที่ผ่านมาเนี่ยนางลดน้ำหนักได้จ้า
อ๋อ
ลดได้ สิบสาม กิโลกรัมใน หนึ่ง ปี
นี่
อืม
ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะเขามาเจอโบลิงญ่านะฮะ แล้วก็นำไปเลี้ยงตอนที่เจอเนี่ยอยู่ในกองขยะนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปเลี้ยงไม่เลี้ยงธรรมดานะเลี้ยงอย่างดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินเรื่องการแพทย์ ผ่านไปปีเดียว
ค่ะ
เป็นไงอ่ะ
โอ้โห น้ำหนักเนี่ยลดลงไปนะถึง สิบสาม กิโล
เออ นี่ขนาดหมา
อืม
แจ็คดูไว้เลย
มันยังรู้จักลดน้ำหนักเลย
น่ารักมาก
หมายังทำได้เลยอ่ะ
เออหมายัง
ใช
เออ
ทำได้เลย
่
แล้วแจ็คว่าอย่างไงดี
อ่ะ
อะไรคุณเอกกี้เดี๋ยว
เหมือนเป็นเอกกี้
ว่ายังไง
ผมคงไม่อายหมาหรอกครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เพราะว่า
นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการว่าแจ็คจะพูดคำนี้ออกมา
เออ
อุ้ยแต่ผอมแล้วเขาดูหล่อนะหมานะ
เออ
เออสู้
เออ
เอาแน่นอน
ไหมแจ็คสู้ไหม
สู้ไหม
สู้ครับ
สู้นะ
อ่ะสู้นะ
พูดว่าสู้
สู้โบลิงญ่า
แพ้เดี๋ยวอายมากเขา
พูดดิ
เออดี
สู้แฮ่อย่างงี้
เออ
สู้แพ้
เออ ดีดี
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
เอาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด